สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ What is your name ฮะ ชื่ออะไรนะ คำถามง่ายๆที่อาจจะได้คำตอบแบบไม่คาดคิดก็ได้นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะคุยกับผู้ผู้ก่อตั้งบริษัทบริษัทหนึ่ง ซึ่งมีอายุยาวนานมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าอายุเขาเกือบ สามสิบ ปี เพราะว่าในชื่อบริษัทของเขามีเลขที่คศหรือปีคริสตศักราชอยู่ในชื่อบริษัทด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆบริษัทก็นิยมตั้งชื่อกันแบบนี้นะครับบริษัทนี้ให้บริการมากมายหลายแบบนะครับ มากกว่าชื่อที่เขาบอกไปอีก เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่ให้บริการกับลูกค้าได้ครบวงจร ครบจบในบริษัทเดียวเลย แน่นอนว่าผมกำลังพูดถึงบริษัท Media Vision หนึ่งเก้าเก้าสี่ จำกัดนะครับ และตอนนี้ผมกำลังจะพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการบริษัท Media Vision หนึ่งเก้าเก้าสี่ จำกัดนะครับ พี่โจ้ครับ คุณธนรัตน์หงสกุล สวัสดีครับพี่โจ้ครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับผม <laughs> เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ ดีครับว่างครับมีเวลาออกกำลังกายเยอะขึ้นครับ
<laughs> ใช่ครับ หลายๆคนก็บอกว่าดีหมดเลยครับ ดีคือว่างหมดเลย <laughs> นะครับผม
ว่างครับได้ได้ได้ดูแลตัวเองเต็มที่ครับ
ครับผม เอ่อ ผมพูดถูกไหมครับว่า Media Vision หนึ่งเก้าเก้าสี่ เลข หนึ่งเก้าเก้าสี่ คือปี ปีที่ตั้งบริษัท
ใช่ครับเนื่องจากว่าการจดทะเบียนเนี่ยตอนเราขอชื่อ Media Vision เนี่ย ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยอยากให้เราใส่ตัวเลข ลงไปคศลงไปในการจดทะเบียนด้วยเนื่องจากว่า Media Vision เนี่ยอาจจะมีซ้ำให้คลุมเครืออะไรแบบนี้ครับแต่การใส่ตัวเลขเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเราก็เลยต้องใส่ตัวเลขเข้าไปครับ
อืม อ๋อ จริงๆ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสิ่งที่ดีครับ
ครับผม เอ่อ Media Vision ทำอะไรครับ เราพูด Media Vision สั้นๆ แล้วกันเนาะ
ครับ Media Vision เนี่ยปัจจุบันเนี่ยให้บริการทางด้าน Sound System Lighting Special Effect แล้วก็ part ที่เป็น Visual Audio ทั้งหมดนะครับเราให้บริการในสี่ส่วนด้วยกันหลักๆในปัจจุบันนะครับ
ครับ ผลงานของ Media Vision มีอะไรบ้างครับ ที่ ที่เด่นๆเลยครับ
เอ่อเราเนี่ยปกติ Media Vision เนี่ยเราทำทั้งคอนเสิร์ตและเราทำทั้งงานอีเวนต์เรายกตัวอย่างงานคอนเสิร์ตก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
คอนเสิร์ตอย่างที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะมีสเกลที่ใหญ่ก็คืออย่างราชมังคลาในหลายๆครั้งที่เราได้ทำนะครับก็คือ Body Slam Live in Calm Body Slam วิชาตัวเบาอันนั้นเป็นคอนเสิร์ตที่มีคนดูมากกว่า หกหมื่นห้าพัน คนนั่นก็ถือถือว่าเป็น
อืม
outdoor ที่สเกลใหญ่มากนะครับรวมถึงงาน อี ดี เอ็ม ต่างๆนะครับเช่นสยามสงกรานต์ เอส ทู โอ นะครับส่วน ทางด้านอินเตอร์ก็เป็นคอนเสิร์ตของเกาหลีนะครับทำให้กับ เอส เอ็ม ทู ทำให้กับหลายๆเจ้านะครับเช่น Super Junior Girl Generation ทำให้ เอส เอ็ม ทู ทำให้ โฟร์วันวัน ของคุณกึ้งนะครับ แล้วก็ถ้ามาพูดถึงคอนเสิร์ตไทยก็จะมีทำให้ Change นะครับทำให้ A-Time นะครับ Genie อย่างเช่น จี สิบเก้า นะครับ รวมถึง อาร์ เอส นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับเท่าที่เห็นในปัจจุบันนะครับแต่ถ้าเป็นอีเวนต์นะครับยกตัวอย่างเช่นเปิดตัวไอคอนสยามนะครับครบรอบหนึ่งปีไอคอนสยามแล้วก็ ถ้าอีเวนต์ international ก็เป็นพวก Univen อ่า Univenture นะครับเอ่อ Unicity Global อะไรประมาณนั้นครับนี่คือผลงานของเราที่ผ่านมาครับ
อืมเรียกว่าถ้าคุยกับ Media Vision เนี่ยจบครบหมดเลย ทั้งแสงเสียงจอ แอล อี ดี เอฟเฟกต์ทุกอย่างได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราให้บริการในทุกๆด้านครับ
ครับ ถ้างั้นย้อนกลับไปตอนตั้งบริษัทนะครับพี่โจ้ทำไมพี่โจ้ถึงคิดทำธุรกิจ ให้ให้บริการระบบแสงเสียง อะไรพวกนี้ครับ
จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมาจากผมเนี่ย เรียนเลเซอร์แสงเลเซอร์เครื่องเครื่องเครื่องยิงเลเซอร์เนี่ยจาก
อืม
ออสเตรเลีย ชื่อบริษัท Laser Vision นะครับเพื่อกลับเอามาทำ advertising ในเมืองไทยนั่นหมายความว่าเราเอาเครื่องเลเซอร์เนี่ย ยิงแสงลงไปบนบิลบอร์ดบิลบอร์ดตามทางด่วนแบบนี้นะครับครั้งแรกที่เรามายิงเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮามากมันจะเหมือนกับคนเราไม่เคยเห็นเลเซอร์มาก่อนเมื่อก่อนพูดถึงเลเซอร์นี่ ยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบแปดปีที่แล้วนี่เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากครับก็เริ่มจากตรงนั้นครับในการทำในการทำที่ ออกแนวมีเดียโฆษณาครับ
อืมเป็นเลเซอร์สีเขียวเนี่ยเหรอครับเลเซอร์ที่เราฉายเข้าไป
เป็นเลเซอร์สีเขียวครับเมื่อก่อนมันมีเลเซอร์สีเขียวสีเดียวอยู่ครับยังไม่มี multicolor เหมือนทุกวันนี้
อืม จากจุดนั้นก็เลยตั้งเป็นบริษัท Media Vision เลยหรือเปล่าครับ
ไม่ครับจากจุดนั้นอีกสักพักหนึ่งครับในยุคยุคหนึ่งต่อมาเนี่ยมันจะมี video wall นะครับ
อืม
video wall ในสมัยใหม่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น video wall จอแก้วครับที่เราเรียกมันว่า ซี อาร์ ที
อ๋อ
มันจะเป็นเหมือนเราทีวีโบราณมาต่อกันแล้วได้ภาพใหญ่ๆนะฮะในยุคสมัยนั้นโอ้โหใครเห็นก็ต้องแม่
อ่า อ่า
จอใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมัน มันไฮเทคที่สุดแล้วเท่าที่มีครับ
ครับ
พอฝรั่งเนี่ยเป็นออสเตรเลียเหมือนกันครับเขาเอาเข้ามา ผมก็ไปเห็นแล้วก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันนิดๆหน่อยๆก็เลยเกิดไอเดียว่าเราน่าจะทำตลาดตรงนี้ได้นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Media Vision ครับ
อืมโดยเริ่มจาก ไอ้ทีวี wall video wall นี่แหละใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่โจแตกลายมาเป็นระบบแสงระบบเสียงอีกนานไหมครับ หลังจากที่
คือพอเราทำในระบบ
Media Vision เริ่ม
พอเราทำในเริ่มทำในระบบภาพเนี่ยเราทำระบบภาพอยู่สักประมาณ สี่ห้า ปี
อืม
นะครับพอ video wall เนี่ยมันต้องใช้เสียงไงครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าลูกค้าเช่า video wall เราไปอย่างเดียวแล้วอยากจะไปเปิดวิดีโอเทปนะครับ เอ่อเทปม้วนเนี่ยแหละครับเปิดมันต้องมีเสียงออกเราจะทำยังไงเราก็ต้องไปซื้อลำโพงบ้านหม้อ
อ่า
มาคู่หนึ่งซื้อ mix มาอันหนึ่งซื้อ
อ่า ครับ
preamp มามาต่อให้มันเริ่มดัง มันก็เริ่มมาจากจุดนั้นครับเราทำเราทำใน
อ่า อ๋อ
part วิดีโอ visual ก่อนแล้วก็มาเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆแล้วก็มาเสียง part สุดท้ายที่เราทำนี่คือ lighting ครับ
อืม แล้วแรกเริ่มเดิมทีที่ตั้งชื่อ Media Vision เนี่ยอ่ามีชื่ออื่นไหมครับเป็นตัวเลือก
ตอนนั้นเรามุ่งมั่นในคำว่า vision
อืม
เราคิดอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีคำว่า vision
อ๋อ
เราก็มานั่งคิดกับกับกับหุ้นส่วนว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีชื่ออะไรมันเพราะก็ตั้งมา สามสี่ ชื่อครับสรุปแล้วเออของจองสุดแล้วนะ Media Vision เนี่ยเอา Media Vision ก็แล้วกันอะไรแบบนี้ครับ
เออ <laughs> ครับแล้วแล้วมีสโลแกนไหมครับ
จริงๆสโลแกนของผมในทุกวันนี้คือเรามุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ
ครับ
นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจเราครับ
อืมแล้วแล้วแล้วสโลแกน ขำๆใน Facebook Media Vision Never Stop Buying อันนี้ถือเป็นสโลแกนได้ไหมครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสโลแกนได้ครับอันนั้นคือสโลแกนคือแก้เครียดเหมือนกับว่าเออเวลาสุภาพสตรีเขาเครียดเนี่ยเขาไปช้อปปิ้งใช่ไหมครับ
<laughs> ช้อปปิ้งครับ
กับคนส่วนมากเอ้ยช้อปปิ้งได้กระเป๋าได้แบรนด์เนมกลับมาโอเคหายเครียดโอเค เรา สมัยยุคนึงเนี่ยการซื้อของเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจนะครับ
ครับ
ว่าเราโอ้โหจะได้ของชิ้นนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออคลายเครียดดีเหมือนกันก็เลยเป็น สโลแกนคำนั้นออกมาครับ
โอ้แต่ของที่พี่โจซื้อนี่แบบเอ่อมูลค่ามหาศาลแล้วก็เป็นผลดีกับลูกค้าด้วยนะครับในทุกๆอย่างที่พี่โจซื้อมาเนี่ยลูกค้าได้ใช้ของดีได้ใช้สินค้าคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานระดับสากลด้วย
ครับ
<laughs> ทีนี้มาถึงเรื่องของโลโก้นิดนึงครับพี่โจโลโก้ทำไมต้องเป็นรูปจิงโจ้ครับ
ใน ยี่สิบ ยี่สิบเอาได้ว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีที่แล้วเนี่ย พวก board lighting หรือว่าอุปกรณ์ทางด้าน rental เนี่ย เราไปเดิน exhibition ต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นเฮ้ย ทำไมบริษัทที่ทำอุปกรณ์ออกมาเนี่ยถึงชอบใช้โลโก้ของโมเดลเป็นเป็นรูปสัตว์ต่างๆเช่นเอ่อเมื่อก่อนจะมีบอร์ด Warhog Flying Pig ก็เป็นรูปหมูติดปีกหมูบินซึ่งผมว่าอืมมันสวยเนอะก็ติดใจมาแล้วอ่ะสักพักหนึ่งมีออกมาอีกแล้วเป็น
อ่า อ๋อ
Fat Fox เป็นรูปกบเป็นรูปอะไรหลายๆอันเป็นรูปแบบนี้ผมคิดในใจเอ๊ะเราจะทำยังไงดีเราชอบมันเราจะทำยังไงดีเอ๊ะเราชื่อโจ้ดีกว่า
อ่า
งั้นเราเอาจิงโจ้ใส่เข้าไปไหม ก็เลยเป็นว่าโลโก้เลยจะต้องมีรูปจิงโจ้เพราะว่า ผมชื่อเล่นชื่อโจ้ฝรั่งต่างประเทศก็จะถามว่า you มีอะไรกับออสเตรเลียไหมเป็นพวกอะไรเราบอกไม่มีแล้วก็อธิบายว่าเออเราเนี่ย nickname ชื่อโจ้นะแคนการูก็เลยออกมาเป็นจิงโจ้แบบนี้ครับ
อ๋อ <chuckles> ครับ ก็เลยเห็นโลโก้เด่นมากในรถ อ่าของ Media Vision ทุกๆคันนะครับ <chuckles>
ใช่ครับ
เอองั้นถามเรื่องรถหน่อยครับสังเกตนิดนึงรถของพี่โจ้เนี่ยรถรถบรรทุกเอยรถกระบะเอยอะไรเนี่ยทะเบียนสวยมากเลยครับพี่โจ้ตั้งใจยังไงครับ
คืออย่างนี้ครับคือ มันเป็นความชอบก่อน คือเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยหรือว่าเราเราจะทำผมผมทำบริษัท
อืม
Media Vision ผมคิดว่าเราต้องทำอะไรที่ advance เราต้องทำอะไรที่ไม่เหมือนใคร รถปกติโดยทั่วไปเนี่ยเรามีรถอยู่เป็นสิบเกือบยี่สิบคัน
อืม อืม
เอ๊ะ พนักงานเราจะไปเอารถยังไง ติดสติ๊กเกอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเราไม่ต้องติดแล้วเราก็เรียงเลยป้ายทะเบียนตั้งแต่ตองหนึ่งถึงตองเก้าโฟหนึ่งไล่กันไปให้หมดอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม โอ้โห
คือในยุคนึงสามารถทำได้ซึ่งในยุคนี้ไม่สามารถทำได้แล้วนะครับก็จะเห็นว่ารถปิกอัพหรือว่ารถตู้รถของบริษัทเนี่ยจะมีมีจะมีทะเบียนที่ค่อนข้างจะเป็น ทะเบียนที่สวยทุกคันครับ
ใช่ผมเห็นแล้วแบบว่าอึ้งเลยนะครับเวลาไปไซต์งานแล้วเห็นรถ Media Vision จอดติดๆกันเนี่ยโอ้โหรถตองทุกคันเลย <chuckles> ดีครับดี
ใช่ครับใช่ครับก็คือพนักงานก็จำง่ายครับของแผนกไหนใช้รถเบอร์อะไรอะไรแบบนี้ครับ
ครับตอนนี้บริษัทของพี่โจมีพนักงานกี่คนแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคนครับ
โอ้ร้อยแปดสิบพี่โจมีวิธีบริหารจัดการพนักงานทั้งร้อยแปดสิบคนยังไงอะครับ
จริงๆผมเล่าอย่างนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเราจะทำบริษัทเนี่ยเราจะทำบริษัทให้เกิดความแตกต่างอย่างไร เพราะฉะนั้น
อืม
คำว่า Family ของเราเนี่ย มันสำคัญมากแล้วมันสำคัญจริงๆมันเป็นคำว่า
ครับ
Family จริงๆในหลายๆบริษัทเนี่ยเจ้าของบริษัทเนี่ยอาจจะพูดคำนี้ออกมาว่าเราคือ Family แต่การกระทำนั้นอาจจะไม่ใช่ผมเป็นเจ้าของบริษัทที่มีหัวใจในความเป็นพนักงานสูง
อืม อืม อืม
นะครับ ในยุคหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมเห็นบทความบทความหนึ่งจะเขียนว่า คุณรักงานที่คุณทำได้
อืม
แต่ คุณ จะรักบริษัทไม่ได้
ใช่ผมเคยเห็นเหมือนกัน
ไม่ทราบคุณต้นเคยได้ได้อ่า
เคยเคยได้ยิน
คือผมในฐานะเจ้าของบริษัทเนี่ยผมแบบอ่านแล้วผมแบบ
อืม
รู้สึกไม่ดีกับสิ่งนี้มากๆ
ใช่ไม่เห็นด้วยอืม
เพราะสิ่งนี้ ใช้กับบริษัทอื่นหรือบริษัทไหนก็ส่วนหนึ่งมันต้องต้องมีร้อยบริษัทก็อาจจะใช้ได้แต่มันก็มีบริษัทที่ดีๆอยู่ในโลกนี้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคำคำนี้มันใช้กับ
อืมอืม อืม
Media Vision ไม่ได้
อืม
ผมเลือกที่จะบอกพนักงานว่าคุณต้องรักบริษัทก่อนแล้วคุณค่อยรักงานที่คุณทำ
อื ม
เพราะการที่คุณเดินเข้ามาในบริษัทเราเนี่ย คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณเนี่ยจะมาทำงานอะไร คุณจะชอบงานที่คุณทำหรือเปล่า แต่คุณต้องรักบริษัทก่อน คุณต้องมีความเชื่อก่อนว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ดี
อืม
มีคุณธรรม
อืม
คุณรักบริษัท แล้วงานที่คุณทำเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ผมเชื่อแบบนั้นครับ นี่คือหลักการบริหารของผม
โอ้ดีมากเลยครับพี่โจ้เพราะว่าเอ่อหลายๆบริษัทเนี่ยเอ่อเติบโตมาเนี่ยพอพูดถึงบริษัทเนี่ยเราไว้ใจบริษัทเลยโดยที่ไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำว่า บริษัทจะส่งพนักงานคนไหนมาคุยกับเราเราเราไม่เคยเลือกว่าเอ้ยถ้าคุยกับ Media Vision คุยกับใครเราไม่เคยเลือกเพราะว่าก็เลยย้อนกลับไปว่าเออพี่โจ้ทำบริษัทให้ให้เกิดความรู้สึกนี้ได้ผิดกับบริษัทอีกหลายๆบริษัทที่เรามักจะ request ขอเซลล์คนนั้นนะขอ technician คนนี้นะมาทำงานกับเราแต่ว่ากับ Media Vision เนี่ยจริงๆผมผมก็ไว้ใจได้เลยว่าใครก็แล้วแต่ที่มาจาก Media Vision คุยได้หมดทำงานได้หมด
เราพยายามสอนให้พนักงานเนี่ย รู้จัก ทำดีในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานความน่าเชื่อถือเรื่องความแบ่งปันเรื่องทัศนคติที่ดีกับการทำงานก่อน
ครับ ครับผม ได้
ครับ
ผมย้อนไปนิดนึงครับ ความรู้สึกครั้งแรกเมื่อตอนที่พี่โจ้ จดทะเบียนบริษัทและเป็น Media Vision หนึ่งเก้าเก้าสี่ แล้วพี่โจ้เดินไปหาลูกค้าหรือว่าได้คุยกับลูกค้าคนแรกแล้วก็ได้แนะนำตัวว่า
ครับ
ผมโจ้ธนรัตน์หงสกุลจากบริษัท Media Vision หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับความรู้สึกตอนนั้นพี่โจ้เป็นไงครับ
ไม่มีความมั่นใจสักนิดเดียวครับ คือเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มีบริษัทประเภทอย่าง Media Vision เนี่ยอยู่ประมาณสอง บริษัทที่มีชื่อเสียง แล้วก็เปิดมาก่อนเราก็จะมีความเข้มแข็งในด้านการตลาดจะมีความเข้มแข็งในความน่าเชื่อถือเมื่อเปรียบเทียบกับ Media Vision ที่เริ่มเปิดมาเนี่ยมีพนักงานแค่สองคน
อืม
คือผมกับ เราเรียกเขาว่าพี่พงษ์นะครับปัจจุบันเสียชีวิตแล้วมีพนักงานแค่สองคนก่อนซึ่ง ความน่าเชื่อถือเนี่ย มันไม่มีเลย
อืม
เราก็คิดตลอดเวลาว่าพอเราไปขายงานแข่งกับคนอื่นเขาหรือว่าไปแนะนำตัวกับคนที่เขาใช้เจ้าอื่นๆอยู่ว่าโอเคครับพี่ครับผมโจ้นะครับผมมีวิดีโอวอลอยู่เท่านี้ครับใช้งานผมได้เนี่ยความน่าเชื่อถือเราไม่มีเลย
อืม
มันเหมือนมันเหมือนกับว่าผมเนี่ยเป็นเซลล์ขายประกันชีวิตซึ่งมันค่อนข้างยากมากในการทำตลาดในในช่วงเวลาแบบนั้นนะครับกว่าจะผ่านพ้นจุดนั้นมาได้เนี่ย ความมั่นใจไม่มีเลยครับ
แล้วแล้วใช้เวลานานแค่ไหนครับความมั่นใจถึงจะเริ่มมาแล้วก็ลูกค้าเริ่มรู้สึกว่าไว้วางใจ
ผมว่าอยู่ความมั่นใจกลับมาเนี่ยผมว่าหลังจากเปิดไปสักประมาณสองปีสามปีอันนี้ครับเราก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็เริ่มมีความมั่นใจในการ
แล้ว
present บริษัทมากขึ้นครับ
อืมแน่นอนว่าผ่านมา
คือ
ครับ
คือลูกค้าเนี่ยเราต้องให้ลูกค้าเห็นผลงานเราก่อนนะครับผมถึงบอกว่าช่วงช่วงสองปีเนี่ยลูกค้าเริ่มเห็นผลงานว่าเออเราทำงานอะไรบ้างอะไรงานงานอะไรบ้างอย่างงานแรกที่ผมทำเลยเนี่ยงานจุดกำเนิดของ Media Vision เลยคือ Coffee Mate Stage Challenge
อืม
เมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วครับ
โอ้พี่โจยังจำได้ดี
ไปทัวร์ทั่วประเทศทั้งบริษัทมีพนักงานสองคน
สองคน <laughs> ได้ครับแล้วแล้วความรู้สึกตอนนี้นะครับหลังจากผ่านมา ยี่สิบหก ปีแล้วแน่นอนว่าพี่โจต้องมีลูกค้าใหม่ๆ อ่าครั้งเมื่อพี่โจไปแนะนำตัวกับลูกค้าใหม่ๆรายต่างๆเนี่ยพี่โจมั่นใจขึ้นหรือว่าตอนนี้มีความรู้สึกยังไงแล้วครับ
ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าให้เราไปพบลูกค้าเนี่ยเราค่อนข้างจะมีความมั่นใจมากนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยสร้างบริษัทจากการโชว์ผลงานเราไม่ได้สร้างบริษัทจากการ พี อาร์
อืม
นั่นหมายความว่าเราทำผลงานให้กับลูกค้าเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลากรเรื่องอุปกรณ์
อืม
นะครับเรื่องระเบียบวินัยเรื่องการตรงต่อเวลานะครับเราโชว์ศักยภาพตรงนั้นให้ลูกค้าเห็นณปัจจุบันเวลาเราไปหาลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรู้จัก Media Vision อยู่แล้ว
อืม
โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้อง present อะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าคุยสร้างความเข้าใจให้ตรงกันกับสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ประมาณนั้นมากกว่าครับ
ครับผม แล้วในอนาคตพี่โจคิดว่า Media Vision จะขยายแตกลายสาขาหรือว่าแตกธุรกิจอะไรไปอีกหรือเปล่าอะครับ
ก่อนโควิดเนี่ยเราคิดครับว่าเราเนี่ยจะขยายงานบางสาขาออกไปนะครับในเจเนใน generation ของของ ของยุคคนยุคใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า
อืม
ณเวลานี้ต้องดูว่าหลังจากจบโควิดแล้วเนี่ยสถานการณ์การตลาดหรือการใช้ชีวิตของคนจะเปลี่ยนไปไหมอันนั้นเราต้องเอากลับมาคิดอีกทีนึงครับ
อืมแล้วแล้วในช่วงโควิดที่ช่วงนี้ว่างงานจริงๆก็ว่างงานกันหมดนะครับคนในวงการคอนเสิร์ต
ถูกต้องครับ
<laughs> พี่พี่โจทำอะไรบ้างไหมครับหรือว่าให้พนักงานทำอะไรบ้างครับ
คือก่อนหน้านี้นะครับเราเริ่มทำก็คือเราทำ face shield ที่ปิดหน้าเนี่ยไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล บำราศนราดูรซึ่งใกล้กับ Media Vision เพราะว่าเราอยู่ใกล้กระทรวงสาธารณสุขนะครับเราได้รับยาฆ่าเชื้อมาพ่นก็ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมซึ่งเราคีปตรงนี้มาตลอดเราสอนให้พนักงานเรารู้จักให้นะครับปัจจุบันเนี่ยอย่างปีนี้ก็เป็นครบรอบ
อืม ครับ
ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเมื่อเมื่อต้นต้นปีเนี่ยเราก็บริจาครถตู้ให้กับ สภากาชาดซึ่งอันนั้นน่ะคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดภาคภูมิใจมากกว่าได้ทำงานอีกนะครับเพราะเวลาเราให้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุข
อืม
นั่นคือสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย Media Vision เนี่ยณปัจจุบันนี้ปิดนะครับไม่มีพนักงานอยู่ที่บริษัทเลยนะครับแต่จะมีเข้ามาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับแล้วก็อาจจะทำ project หนึ่งซึ่งอาจจะเปิดตัวภายใน สิ้นเดือนนี้นะครับรอรอรอดูนะครับว่าเป็น project อะไรเกี่ยวกับงานอีเวนต์เนี่ยครับภายในสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะมีออกมาให้เห็นทาง Facebook ครับ
อืมครับขอบคุณพี่โจ้มากเลยนะครับวันนี้จริงๆได้ทำงานกับพี่โจ้เนี่ยผมรู้จักพี่โจ้มาก็เอ่อ น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีแล้วนะครับตั้งแต่ผมยังอยู่แกรมมี่
ไม่ต่ำกว่าครับใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ออกมาเปิดบริษัทของตัวเองเหมือนกันก็วันนี้เพิ่งได้คุยกับพี่โจ้จริงๆจังๆเนี่ยแล้วก็ได้เห็นถึงเอ่อถึงความตั้งใจแล้วก็ผมเห็นด้วยกับพี่โจ้มากเลยว่าเอ่อเรื่องของ การทำงานเนี่ยเราต้องรักบริษัทด้วยนะครับเราถึงจะทำงานออกมาด้วยได้ได้ด้วยดีนะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่โจ้มากเลยนะครับเดี๋ยวท้ายที่สุดท้ายสุดนี้พี่โจ้มีอะไรอยากจะฝากไหมครับถึงคุยกับน้องๆคนรุ่นใหม่ก็ได้ที่อยากจะเข้ามาทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในในสาขาอาชีพนี้ครับ
เอ่อ ถ้าถ้าน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาทำงานหรือว่าเป็นบริษัทให้เช่าอุปกรณ์และกันพูดง่ายๆ ต้องศึกษาให้ดีครับ ปรึกษาให้ถูกคน นะครับก่อนที่จะซื้ออุปกรณ์ก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ผมเนี่ย หมดมาเยอะ
อืม
ลองมาเยอะ ศึกษามาเยอะกว่าที่จะซื้ออุปกรณ์ระดับ ไฮเอ็น ได้ ถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นก่อนจะลงทุนก่อนจะเปิดบริษัทเนี่ยปรึกษาพี่ๆที่อยู่ในวงการที่มีความน่าเชื่อถือผมว่าเขาจะแนะ แนะแนวได้แล้วก็เป็นทางลัดที่เราจะไป นะครับ
อืม
อย่าไปเชื่อแค่คนคนเดียวนะครับอย่าไปเชื่อเซลล์ขายของเชื่อได้ครับแต่เราต้องเอามากลั่นกรองก่อนที่เราจะเริ่มต้นก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยครับ
ครับผมโอเควันนี้ขอบคุณพี่โจ้มากนะครับมา พูดคุยกันแล้วก็ได้ความรู้ได้ได้หลักคิดในการทำงานได้หลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับก็ขอขอบคุณพี่โจ้มากนะครับขอบคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับแล้วก็สำหรับรายการ What is your name หาชื่ออะไรนะก็ยังคงจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่สถานการณ์โควิดยังไม่จบนะครับและสำหรับในตอนหน้านะครับจะเป็นตอนอะไรนั้นเป็นตอนของใครนั้นก็โปรดติดตามนะครับแล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับถ้าทุกคนเห็นว่าเรื่องราวที่นำมาพูดคุยนั้น สนุกสนานแล้วก็มีสาระมีแง่คิดนะครับฝากแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ